สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564นะครับเนาะ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขความฝันของแม่วาดนะครับ แม่วาดงวดที่แล้วเพิ่นฝันในเลข 25 กับ 07 นะครับเป็นความฝันที่แม่นนะครับเนาะ เพิ่นก็โชคดีไปนะครับเนาะงวดนี้เพิ่นฝันแบบใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามความฝันของแม่วาดนำกัน เพื่อมันเป็นความฝันที่มีโชคลาภที่มีรางวัลในวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อ ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพ่อเทืองสตาร์ดา Channel กับน้องไอสตาร์ Channel นะครับที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆมาแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับแอดมินก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อครับเด้อ
บ่ไกลบ้านพ่อเทืองครับท่านผู้ชมบ่ไกลบ้านพ่อเทืองแต่ว่า
ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
ก็บ่เคยได้ยินข่าวยักเทือเพิ่งได้ยินมาสองงวดแล้วครับในงวดผ่านมาคือกันยายบัวก็บอกว่าลองมาขอก็แม่ว่าเบิ่งว่าซั่นพอเพิ่นได้หลายงวด ปรากฏว่าเขาทั้งล่างทั้งบนครับพอเที่ยงเขาบ่ได้มาติดตามเนาะมื้อนี้เลยจะติดตามไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมลองเบิ่งเนาะชอบก็จัดคัดกระพานยังพอเที่ยงบอกล่ะครับผมไปครับท่านผู้ชมไปฟังนำกันเลยจากปากยายบะครับผมว่าจะให้ตัวใดเป็นตัวเด็ดๆสำหรับงวดนี้ นะครับท่านผู้ชมไม่ว่าเราก็เป็นแม่ค้าขายส้มตำเนาะ ส้มตำอร่อยที่สุดของตำบล ปทุมครับผม
ว่าองค์จังหวัดอุบลก็ว่าจ้า
ของจังหวัดอุบลเนาะของจังหวัดอุบลครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือคุณพ่อสมพรครับผมสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
มาสอบถามเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องคือได้ยินข่าวว่าโชคดีมาหลายต่อหลายงวดแท้
โอ้ยมันก็จักสิว่าอันไหนเว้าไปก็สิว่าตัวกัน
พอไปว่าตัวกัน
แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาของคนมันแข่งหยังแข่งได้แข่งวาสนามันแข่งบ่ได้
<laughs> เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงขออนุญาตว่างไม้ให้ลุงเราจักแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าขันบ่มีไม้มันจะเสียงบ่ค่อยดังครับ
ครับ
เสียงรถจะหลาย เอาว่าให้ฟังในลุงได้ตัวเลขมาจากไสครับผม
ก็ ความฝันนั่นล่ะ
เป็นความฝันเห็นบ่
แม่น
เขามาจากงวดล่ะครับ
ตัวตะกี้มันก็เอาเรื่อยอยู่นั่นแหล้วแต่ว่าช่วงมันก็พักมาหลายงวดแล้วมันบ่เข้า
แต่ว่าก็คือได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ห่วยแล้วทั้งตัวหน้าตัวหลังแล้ว
โอ้ได้ทั้งตัวหน้าตัวหลังพร้อม โอ้ได้ทั้งหน้าทั้งหลัง
แม่น จนได้เฮ็ดม่วนจังซี่ล่ะ
ตัวหน้าได้แม่นหยัง
อิหยังเฮือตัวหน้าจำบ่ได้เลย
174บ่
จำบ่ได้เท่าไหร่วะ
<laughs> เฮาก็ลองมาถามเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็
ลองมาถามเบิ่งเสียงรถก็จะหลายแน่เพราะว่าเป็นที่ชุมชนครับผมท่านผู้ชมเป็นที่ชุมชน
อืม
อิหยังล่ะ
คันสิว่าห้วยคันฝันดีปานคือบ่ซื้อเองว่าสิว่าเนาะ
ก็เอามาแบ่งปันครับท่านผู้ชมเนาะถือบ่ถือบ่ว่ากันครับผมเฮาก็ เฮ็ดหาไปให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็คือ
แม่น
แม่นเป็นแนวทาง
แม่ว่าเจ้าของสูตรส้มตำแซ่บของจังหวัดอุบลครับผมจักแซ่บบ่แซ่บหรอกครับอยู่มาได้เป็น 30-40 ปีแม่นบ่แม่ว่า
แม่น
เนาะ
เกือบ30 ปีละ
30 ปีครับเบิ่งที่เบิ่งอยู่ในที่ถึงว่าบ่แม่นว่าที่ เพื่อนจังไหนล่ะที่เป็นเส้นทางหลักแต่ว่าก็มีคนมาซื้อบ่ขาดครับแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะ
แต่
GPS
ครับผม
พอได้กินน้ำตำบักหุ่งนี่ล่ะ
นี่
อ่าน พอได้กินน้ำตำบักหุ่ง
ตบเฮียนกับตำบักหุ่งนี่ล่ะเฮ็ดเฮียนกับตำบักหุ่งนี่ล่ะ
พอได้ <laughs> มันก็มีแนวได้อยู่นั่นเนาะทั้งได้ทั้งอันนี้ล่ะ
แม่น
มาลุงบอกให้ฟังแหน่งวดนี้
งวดนี้บ่ฝันนี่เด้อ
เอาความฝันนั่นล่ะก่อน
เพิ่นมาซิมใส่หูตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ได้ยินว่าอีหยังนะคะ
เอาความฝันไปเรื่อยความฝัน
เพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นมาซิมใส่หูจักสิแม่นสิแม่นสิว่าตัวหรือบ่ตัวเขาก็บ่จักเนาะ
ครับผม
เพิ่นฝันเพิ่นซิมใส่หูว่า33
โอ้33เลขเป๋า
เลขเป่า จิกในล่ะงวดเนี่ย
แต่สิแม่นบ่แม่น
เอาให้ถามสักก่อนเนี่ยงวดก่อนว่าได้ตัวใดก่อนที่มันได้นั่น
ตัวนี้หือตัวห่อ
คือย่ายงวดก่อนนี่ย่ายได้ตัวใดก่อน
สุดท้าย
สองสองหาเนาะ
สองหาแต่ว่าเขาไปหาซื้อยากเนาะ
มัน
บ่ได้แล้วเขา
บ่ได้เขาบ่รับเลยสองหาบ่รับเลยเต็ม
07
โอ้ได้ 07
เลย
แม่น
สองหาแล้วบ่ได้เลย
บ่ได้เลย
ไปแต่ยังใครอยู่นั่นยังไปได้07อยู่เนาะ
ฝันอัน
สองหาเขาบ่รับ
อันที่ว่าได้นี่เป็นแนวความฝันคืองวดนี้แม่นบ่คะ
บ่นี่ต้นนี้สิมาซิมใส่หูนี่
โอ้ซิม
5 ปี6 ปีจะสิมาซิมเทื่อนึง
เออนาน
โอ้ซิมใส่หูเลย
แม่นมาซิมใส่หูพ่อใหญ่แล้วเลย
นานๆจะพอ นานๆจะได้ยิน
แต่ว่าซิมเที่ยวก่อนน่ะเพิ่นว่า53มันก็ออก35
โอ้ออกตัวกลับ
ครับ
แม่น
โอ้ตัวกลับก็ถือว่าถือได้ถือว่าถือ
แต่ว่า
มีคนส่วนมากก็ซื้อ35ก็ต้องซื้อ53ไปนำ
แม่
ซื้อ53ก็ต้องซื้อ35ไปนำเป็นบอลรุ่งเนาะ
แม่น
แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเลข8กับเลข3ตัวเดียวกัน
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่งวด
โอ้ย
ที่ผ่านมาไม่ใช่งวดนี้
งวดนี้ว่าเว้าหมายถึงที่ว่ามีคนมากระซิบหูเพิ่นนี่ 33 เลข8 กับเลข 3 มันก็ตัวเดียวกัน
แม่นงวดนี้อัน 33 อาจสิเป็น 88 ก็ได้หรือสิเป็น 38ก็ได้
โอ้
เออก็อาจจะเป็น
เออมันต้องจังซั่น
33หรือว่า83ก็ได้
ก็ได้
หรือว่า28จังสี่บ่เพราะ 88 <laughs> ว่าแม่นบ่
เพราะ8บ่คือ
มันสิเป็น88คันคือวันตีเนาะ
ครับ
ตีนั่นเขาว่า33ซิมใส่หูแล้วแต่เราบ่เว้าให้ฟังไง แต่วันนี้ก็แล้วเขาก็เลยบอกเราก็เลยบอกว่า
ส่วนมากเจ้าของฝันนี่
สร้างเป็นแหซิมใส่หูสิตัวอยู่บ่แล้วก็ลุกไปตลาดตี
จำบ่ค่อยได้ดอกแต่ว่าจำได้ตัว 33นี่
โอ้33นี่จำได้เป๊ะเลยแม่นบ่
จำได้เป๊ะเลยลุกขึ้นมาจำเลยเพราะมันจำง่าย
สิ คิดตัวเสื้อจำบ่ได้
ผู้เสือจำบ่ได้
อ๋อ
มี
อีกตัวหนึงก็หาเก้า
59เท่านั้นแล้ว
59
แขนมันกดมันคือ59
โอ้ 59 59นี่ได้มาแต่ใส่ลุง
แม่น 59นี่ความมักของเจ้าของ
โอ้เป็นความมักความชื่นชอบส่วนตัว
แม่น แม่น
แต่33นี้คนมากก็กระซิบใส่หู
แม่น
ให้ได้ยินเลยแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าส่วนตัวแล้วคันว่าฝันนี่สิจำบ่ค่อยได้แม่นบ่
บ่ค่อยได้แต่ 33นี่จำได้
แต่ว่าตัวนี้ 33นี่ชัดเจนเลยแม่นบ่ลุง
ชัดเจนเลย 33แต่ว่าซื้อไว้แล้วเอามาโชว์เบิ่งลอตเตอรี่
อ๋อ โอ้เอาลอตเตอรี่มาสู้พวกนี้แม่นบ่
เนี่ยซื้อไว้แล้ว
อ๋อ 33
33
คัน
33 83 38
ยังแม่ว่าครับพอสมพรนี่เพิ่นกามาอยู่นี่โดนนะเนาะ
แม่น
ครับท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนมากคันเป็นบ้านข้อบ้านอันบ้านข้อหรือว่า เป็นอหย่างกรบันลงห้องแฮหมู่ 3 นี่ครับแต่ส่วนมากจะมีคนนอกพื้นที่ครับมาจับมาอยู่กันแต่
แม่นแล้วแม่
หลายคู่หลายคนหลายพ่อหลายแม่
โดนครับท่านผู้ชมบ่แม่นคนในพื้นที่เนาะลุงเนาะ
หลายพ่อหลายแม่
แม่นบ่ส่วนมากบ่แม่นคนในพื้นที่เนาะบ่คือบ้านกุลาดเพิ่น
หลายพ่อหลายแม่
บ้านกุลาดนี่เขาเจ้าอยู่มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
เอ๊ะนี่โซ่โซ่เอาโซ่ให้เรื่องนี่
นี่เด้
เอาเบิ่งครับท่านผู้ชมเบิ่ง
นี่นี่
นี่ยายว่าจัดไปแล้วมื้อนี้งวดนี้รางวัลที่1ครับผม รางวัลที่1เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เบิ่งนี่
อ๋อ33ก็จัดไปชุด2ใบครับ59ก็2ใบเนาะ625 459 625 459 625 833 625 833เอาก็ขอให้เป็นรางวัลที่1เด้อแม่ว่าเด้อเด้อพอสมพร
ครับ
มันหมานกันสมุทุกคนครับผม
ครับ
เลขหักเก่า
มันเป็นการส่วนตัวหาเก้านี่ก็ตรงกันกั
สาธุ
บอันทะเบียนรถเฮา
โอ้เนาะ
อืม
ว่าให้ฟังในงวดก่อนนี่ฝันว่าจังไดเนี่ยก่อนที่ว่าได้2หากับ70นี่แม่ว่า
แต่ฝันมาจากไหนแต่ว่ามันสวดมนต์มันจำบ่ได้เนาะ สวดมนต์นี่จำบ่ได้แต่ว่าก็มาเห็นลูกเขยเอารถมา
มันตรงกันนะ
มันตรงกัน
มันตรงกัน
แม่น
เป็นเลขป้ายทะเบียนรถบ่
แม่น เวียนทะเบียนรถมัน2539
แม่น
อ๋อ2539
โอ้ทะเบียนรถ
แม่น
แม่น
คนมีดวงคือว่าอะไรเนาะ
ซื้อ เขาบ่รับเลย
เขาบ่ลา
คนมีดวงครับท่านผู้ชมถึงว่าเห็นทะเบียนรถก็สามารถออกมาแปลเป็นตัวเลข
รถมันขี่ไปอยู่บ่
สาวกับฝันแม่นนะ
ได้เนาะ
รถมันขี่ไปอยู่บ่
แม่นบ่
แม่นลูกสาวนี่ฝันแม่นแม่นเลย
อ๋อ
ที่ว่ามันออก29ลูกสาวนั่นฝันมาได้ครับรถ ถอยหน้าถอยหลังเลขออก29โลรถเธอเลย
อ๋อแสดงว่าครอบครัวเพิ่นนี่เป็นคนมีเส้นมีดวงนี่ครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าจะเป็นตัวยายว่าหรือว่าลุงสมพรหรือว่าลูกสาวเพิ่นแม่น
มีโชคลาภในทางนี้
ในมีโชคลาภในทางนี้
เออ
มีแล้วปี63น่ะจำบ่ได้เนาะเพราะว่าหันได้หิวมาเขามาในเงื่อน้
โอ
ถุงบักใหญ่หนึ่งเนื้อสดๆงามๆนี่ล่ะ
แดงกี่คืนเลยล่ะเนาะ
แม่นไปตลาด
ว่าแสดงว่ายายว่าต้องมีโชคอีกงวดนี้ต้องมีโชคอีหลีเบิ่ง
ยาว
เพราะว่าเกี่ยวกับความฝันนี่บ่ว่าจะฝันว่ามีคนมามักหรือว่าฝันว่าได้เนื้อเอาเนื้อเข้าบ้านนี่ แสดงว่าจะมีโชคมีลาภดีแนวฝันแนวนี้หลายๆคนตามที่พระเที่ยงเคยไปติดตามมานี่รู้สึกว่าคนนั้นจะมีโชคมีลาภดีครับท่านผู้ชมเนาะ
จังว่านี่เตี้ยจักสิ
ในการที่ฝันเกี่ยวกับเนื้อเนาะ
แม่นฝันเกี่ยวกับเนื้อแนวนี้ เอาให้ถามเนี่ยทั้งสองคนล่ะบัดนี้ ระหว่างเลข3ชุดนี่บ่ว่าจะเป็น33 59 79 นี่แม้ว่ากับพอสมพรนี่มักตัวใดมักที่สุด
59 79
ให้มักตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอะ
ตัวเน้นๆเลยค่ะ
ครับ
โอ้ยบ่คันมักบ่ มัก79แล้วข่อยมัก
โอ้มัก79หลายกว่า
แม่น33ก็มักจ้ะ
แต่ว่าหันคันว่านักกมูก็คือ79
79
แล้วลุงสมพรในบัดนี้
คิดว่า
ก็เรียกเจ้าของฝันนั่นล่ะ
จะ โอ้เลขเจ้าของฝันก็คือ33แม่นบ่เพราะว่ามันยากได้เนาะสิจำได้เนาะความฝันเนาะ
แม่น
เขาจำบ่ได้หรอก
พอมีคนมากระซิบใส่หูจำได้เรื่อยนี่มันก็แม่นอยู่ได้เนาะ
คือเสือเส้นหัวเขาล็อกเลยโลด เขาสมองเลย
แต่ว่าก็อย่าว่าเด้อครับท่านผู้ชมยังเป็นฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเฮานี่ก็จะมีหลายรางวัลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างแม่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
มันเล ขสามตัวเขาตัวอะไร
79 ครับผม 3379 หรือว่าลุงสมพรนี่ว่ามัก33จังซี่ก็เป็นไปได้ครับอาจจะเป็นเลขล่างเลข3ตัวหน้า3ตัว
เก้าหรือแปด ได้เบิดแล้ว
3ตัวหน้า 3ตัวท้ายอย่างสี่ครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าส่วนมากบ้านเพิ่นก็มีโชคมีลาภกันเบิดสุผู้สุคนครับผมราคาจะมักแต่เป็นของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผมเพราะอย่างที่เฮาเคยบอกไปหลายครั้งหลายคราวแล้วครับว่าให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับท่านผู้ช่มเนาะเป็นแนวทางของงวดวันที่1
แม น
แม่นบ่ถือก็บ่ว่ากัน
สิงหาคม พ.ศ. 2564ครับผมขอบคุณครับขอบคุณถึงปะวะและถึงพอลุงสมพรครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ที่ให้ข้อมูลเนาะเอามาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้อง
ขอบคุณครับ ครับ
อันนี้ถูกว่าถูกก็จะว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมมันก็เป็นความฝันครับท่านผู้ชมแต่ว่าที่พอเที่ยงมาติดตามให้เพราะว่าเพิ่นเคยเข้ามาหลายงวดแล้วงวดที่ผ่านมาก็ได้ทั้งล่างทั้งบนครับท่านผู้ชมว่าจะเป็น25หรือว่าจะเป็น70เขาเป๊ะเป๊ะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้าชาแนลขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ
อย่าว่ากันเถอะ ก็เคยได้เคยได้ สวัสดีคร บ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับ
236
236บ่
วันนี้
อ๋อบ้านเลขที่236เด้อท่านผู้ชมอันนี้แม่บัวถามให้เป็นพิเศษ
ที่เพิ่นให้มาเนาะก็จะมีอยู่แค่3หางเนาะค่ะ
2
ก็จะเป็น33
3